เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาทงเราหัวใจเดียวกัน
ล่าสุดแห่งดีไซน์ พรีเมียมใหม่ของความ grand ยกระดับความ high class ไปอีกขั้น ความภูมิใจครั้งใหม่ที่ grand กว่าที่เคย ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected
ไงแล้วกันคุณผู้ชมขาสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแหมคนเข้ามาสอบถามกันมากมาย
อ่าฮะ
นะคะ เรื่องของการที่เราจะ modify รถจะ modify ยังไงให้โดนกับผู้ใช้
อ่าฮะ
จะ modify ยังไง modify ให้เป็นสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่เจี๊ยบให้ความรู้
ครับ
อย่างมากมายสำหรับมือใหม่ที่กำลังคิดจะโมรถนะคะ โดยเฉพาะรถ automatic
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วรูปแบบของรถ automatic เนี่ยแทบจะ perfect มาละทั้งคัน
อ่าฮะ
แต่คราวนี้ผู้ใช้บางคนเนี่ยต้องการที่จะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาช่างที่เชี่ยวชาญอ่ะกลับมาที่รถ automatic ของ Yamaha แล้วก็บอกได้เลยว่าพี่เจี๊ยบนี่นะคะ ตัวจริงเสียงจริงทางด้านการโมรถ เพราะว่าเรื่องของสนามแข่งก็คือเขาด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่ารถแต่ละรุ่นของ Yamaha พี่เจี๊ยบคะ อย่างเช่น Yamaha Grand Filano Connected มีข้อดีอย่างไร เอา basic เอา standard ก่อน
คือจริงๆอะครับผมจะบอกว่ารถทุกรุ่นทุกชนิดทุกยี่ห้อเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียเหมือนกันหมด
อืม
นะครับเหมือนรถยนต์นะครับไม่มีอะไรที่มันจะคือขึ้นชื่อว่าเครื่องยนต์เนี่ยทำงานด้วยเครื่องจักรเนี่ยมันไม่มีใครอะไร100%มันสำคัญอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกรถเอาไปทำอะไรในต่างประเทศเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถตัวจี๊ด
ตัวจี๊ดเลยเหรอ
ตัวจี๊ดใช่
เพราะอะไรพี่
ไม่ว่าจะเป็นแกลนก็ดีหรือว่ามันจะเป็นตระกูลอื่นๆก็ดีนะครับ
อืม
ต้องบอกว่าตั้งแต่เราเริ่มมาตั้งแต่สมัยฟิโอเล่ละนะครับอันนี้ขอย้อนไปหน่อืยฟิโอเล่เองเนี่ยผมเคยปรับแต่งเล็กน้อยเนี่ยแล้วขับขี่เนี่ยคือการที่จะทดสอบรถเนี่ยสำหรับผมมองว่า
อ ม
ผมได้อุปกรณ์คือเราทำงานร่วมกับไต้หวันเนาะ
อืม
ในสำนักแต่งในไต้หวันเอง ผู้ผลิตชิ้นส่วนในไต้หวันเองเนี่ย เขาค่อนข้างมีความเข้มข้นในเรื่องของการที่จะผลิตอะไรมาทุกอย่างบังเอิญว่าเราคุยกับเขาแล้วเขาก็เป็นสปอนเซอร์เราบางส่วน
ค่ะ
ก็มีการทดสอบเพราะฉะนั้นในการทดสอบทุกครั้งเนี่ยในเมืองไทยพื้นที่มันไม่พอ
อืม
ต้องบอกก่อนนะครับเราถึงต้องไปมาเลเซียบางคนถามทำไมต้องไปมาเลเซียไปที่อื่นไม่ได้เหรอ
อืม
ถามไปที่อื่นก็ได้ ไปลาวก็ได้เวียดนามก็ได้แต่ด้วยสภาวะของเส้นทางเนี่ยมันไม่สามารถตอบโจทย์ในการที่เราจะรู้ถึง
อืม อืมอืม
performance หรือสมรรถนะได้
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมต้องไปมาเลเซียมาเลเซียเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เราทดสอบไปกับ 5,000 โลเนี่ยมันเป็นเส้นทางตรงๆมีโค้งมีเขา ครบเครื่อง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราซัดความเร็วในบนถนนมาเลเซียเนี่ยซึ่ง ในมาเลเซียเขาวิ่งในมอเตอร์เวย์ ผมทำมาตั้งแต่สมัยฟิโอเล่มีโอ125อะไรต่างๆเนี่ยเราเวลาเรา test เรื่อง performance เราจะไป test ที่นู่น
อื
หนึ่ง
ม
เราต้องการทราบสภาวะภูมิอากาศที่มันใกล้เคียงกับไทย สองมีการขึ้นเขาลงเขา แล้วก็ที่สำคัญคือ เราอยากรู้ว่าถ้าเราแช่ยาวๆ 2,000 โลต่อเนื่อง หรือ 2,500 โลต่อเนื่องเนี่ย มันจะพังไหม
ก็พูดง่ายๆว่าถนนมาเลเซียที่พี่ไป test มาในอดีต
ครับ
ถือว่าได้ทุกอรรถรส
ถึงปัจจุบันก็ตาม
ปัจจุบันด้วยเหรอ
ใช่ ปัจจุบันก็ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการ
อืม
test แบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยในบ้านเราไม่มีใคร test เลย
อืม
ไม่มีใครทำไม่มีการเพราะว่าอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันติดปัญหาหลายด้านแต่เนื่องจากว่าในการที่เราไป
อืม
test ที่นู่นหนึ่งเราจะรู้เลยว่า พังให้มันพังไปเลย ใช่ไหมครับ คือถ้าพังเราก็รู้เลยมันพังเพราะอะไรถูกไหมครับ ทางผู้ผลิตทางไต้หวันเขาก็อยากรู้ว่า
อืม
คุณ test ไปเลย พังจะได้รู้ว่าเป็นอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าตอนนี้ต้องบอกว่าสำหรับท่านที่ใช้ Grand Filano สำหรับท่านที่ใช้ฟิโอเล่
อืม
ไอ้ไม่ฟิโอเล่ฟาซิโอ
ฟาซิโอกับแกรนฟิลาโน
รวมถึง GT รวมถึงอะไรก็แล้ว แต่ตอนนี้คันนี้กำลัง test อยู่
อืม
นะครับ อีกในไม่ช้าเนี่ยคุณสามารถที่จะขี่ Grand Filano เนี่ยในเมืองนะครับ สามารถ ไปกับรถ 200 cc ได้
คุณผู้ชมขาฟังดีๆนะคะ ไปกับรถในระดับ 200 ซีซีได้
อันนี้พูดถึงในเมืองนะครับ
อืม
ส่วนในต่างจังหวัดเนี่ยเราถามว่าเราก็มีลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่ชอบเดินทาง
อืม
นะครับ อันนี้เราไม่รวมกลุ่มอื่นนะ อันนี้เราพูดถึงกลุ่มเดินทางเพราะตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสกลุ่มคลับกลุ่ม
อืมอืมอืม
touring ตอนนี้กำลังมาแรง
อืมอืมอืม
ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ทุกคนอยากท่องเที่ยวคลายเครียด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
คลายเครียด
รถที่จะตอบโจทย์เขาได้เนี่ยบางคนอาจจะไม่มีสตางค์ไปจับพวกบิ๊กไบค์ราคาแพงๆนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ากระแสรถเล็กๆ ในตระกูล 155 ซีซี 125 ซีซี ตอนนี้มาแรง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรากำลังคิดว่าทำยังไงจะให้รถเล็กๆอย่างเงี้ยตอบโจทย์ลูกค้า
ไปได้ทั่ว
ให้สามารถไปกับรุ่นพี่ได้
ไปได้ทุกสภาพถนน อืม
นะครับ รุ่นพี่อาจจะวิ่ง 130ใช่ไหมครับ รุ่นนี้ก็สามารถวิ่ง 130 ได้
คือพูดง่ายๆว่าขับรุ่นนี้จะได้ไม่เหนื่อย
ใช่ใช่ใช่
ให้เขาเคียงกันไปได้
ใช่ใช่ใช่
รุ่นพี่ก็ยังดูแลรุ่นน้องได้ด้วยเช่นกัน
ใช่ และที่สำคัญก็คือในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ปัญหาเหล่านี้ มันถูกสะสมมาเป็นเวลานาน ทุกคนชอบบอกว่าโอ้ยถ้ารถ
อืม
Yamaha ไปแต่งแล้วเดี๋ยวมันก็พัง
เนี่ยคำนี้เจอบ่อย ตามหน้าเพจบ้างอะไรบ้าง
แต่ผมพิสูจน์มาแล้วตั้งแต่สมัยมีโอจนถึงปัจจุบัน ลูกค้ามีโอผมเนี่ย up เป็น160ซีซี150ซีซีทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะ
อืม
แต่นั่นหมายความว่าวัสดุที่คุณใส่อ่ะ นะครับ ทุกวันนี้มันมีเกลื่อนกลาดในเว็บไซต์เลย
อืม
ซึ่งคุณจะรู้ได้ยังไงว่ามันดีหรือไม่ดี
อืม
แน่นอนคนที่เอามาขายเขาก็ต้องบอกดี โอ้ยมีคนเอาไปใช้แล้วเยอะแยะไม่มีปัญหาอะไร
อืม อืม
ไอ้ที่มันไม่มีปัญหาที่มันไม่มาบอกว่ามันพังไปแล้วมันขายไปแล้ว
อืม
ก็มีถูกไหมครับ แต่ของผมเนี่ยมีตัวตนชัดเจนนะครับ สินค้าเราทุกชนิดเนี่ย ถ้าเป็นการ up CC เครื่องยนต์
อืม
เรารับประกันลูกค้า 6 เดือน
6 เดือนนะคุณผู้ชมเขามีการันตีให้
6เดือน 6 เดือน การันตีหรือ 5,000 กิโล
5,000 โลนะคะ
เรารับกิโลเรารับประกันตรงนั้นเพราะว่าสิ่งแรกเลยหนึ่งเราพัฒนาเอง
อืม
เราทดสอบเองเพราะในการทดสอบแต่ละครั้งเนี่ยการทดสอบชิ้นส่วนใดๆก็ตามของอยู่ในรถเนี่ยโดยมาตรฐานของต่างประเทศเนี่ยในยุโรปญี่ปุ่นไต้หวันเนี่ย พื้นฐานอันดับแรกคืออย่างน้อยๆเนี่ยต้อง 10,000 กิโล
10,000 โล
10,000 กิโลนี่คือต้องต่อเนื่องนะ
อืม
ไม่ใช่วันนี้ 3,000 แล้วก็พักเป็น2 เดือนอีก3 เดือนอีก 2,000 แล้วก็พักไม่ใช่ ของผมจะ test ทีเดียวเลยไปกลับเลยเนี่ย1เที่ยวเนี่ย 5,000 โลแล้วมาใช้ขับขี่ในเมืองอีก 5,000 โล
มีทั้งทุกสภาพถนนพูดง่ายๆทั้งในเมืองและนอกเมือง
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้โห
ใช่เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเครื่องยนต์ที่ modify เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเจอปัญหาในเรื่องของชิ้นส่วนสึกหรอเร็ว
อืม
นะแต่ในฐานะที่ผมเราร่วมมือพัฒนากับทาง ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นก็ดีอิตาลีก็ดีเนี่ยทุกชิ้นส่วนเนี่ยต้องบอกก่อนว่า มันถูกผลิตขึ้นมาเนี่ย มันต้องมีการทดสอบจริง
อืม
ใช้งานได้จริง
ไม่หลอกกัน
ไม่หลอกกันซึ่งแน่ๆคือที่อื่นยังไงเราไม่รู้แต่ของผมมีรับประกัน
อืม
อันนี้ลูกค้าจะสบายใจได้อย่างหนึ่งว่าอ๋อถ้าซื้อกับผมนะ
อืม อืม
สมมุติ ซื้อชุดเสื้อลูกแล้วกัน
อืม
แล้วปรากฏว่าลูกสูบแตก
อืม
ด้วยตัวมันเองนะ
อืม
ทางโรงงานที่เราดิวเนี่ยเขาจะ support ให้คุณให้หมดเลย
เป็นไงล่ะ
เพราะฉะนั้นลูกค้าก็ไม่ต้องห่วงแต่ถามว่าสินค้าหรือว่าที่คุณไปซื้อร้านค้าเนี่ยถามว่าร้านค้ากล้ารับประกันไหมแน่นอนไม่กล้ารับประกันอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่ง
อืม
เสื้อลูกถูกๆเนี่ย เขาไม่รับประกันอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมครับเพราะวัสดุมันก็คือเขาทำมาแค่พอใช้ได้ อันเนี้ยที่เขาพูดกันว่าเป็นชิ้นส่วนทดแทน
อืม
แต่ของผมที่เอามาเนี่ย ที่เรามาทำตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นชิ้นส่วนที่เป็นเขาเรียกวัสดุพิเศษ
อืม
นะครับถามว่าราคาแพงไหม สมัยก่อนชุด 10,000 กว่าบาทนะครับแต่เดี๋ยวนี้ราคามันก็ลดหลั่นลงมาแล้วเหลือ 4,000 ไปปลาย 4,000 กลางๆหรือว่า 5,000 ไปปลาย 6,000 กลางๆแล้วแต่
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยชิ้นส่วนเหล่านี้ คุณลองคิดดูดีๆว่าคุณซื้อดีทีเดียวไปเลยนะครับแล้วมันไม่พัง
อืม
กับคุณไปซื้อสมมุติว่าทำแค่เสื้อลูกแล้วคุณไปซื้อลูกคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วมาใส่ เวลามันพังต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้พังแค่เสื้อกับลูกที่คุณซื้อมานะ
อืม
สมมติลูกมันแตกปุ๊บ มันพาเอาก้านไปกระทุ้งแข้งแตก
อย่างอื่นไปด้วย
ดีไม่ดีพังทั้งเครื่องกลับกลายเป็นว่าเสื้อลูกคุณซื้อมาอาจแค่1,000
อ่า อืม
กว่าบาท
อืม
แต่มันทำให้เครื่องยนต์คุณพัง ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ก็เท่ากับเวลาโมนี่ไล่จุดเดียว
ใช่
ก็สามารถที่จะโปรเทคได้อีกหลายจุด
ใช่
ถ้าเราเลือกในอุปกรณ์ที่ดีแล้วผู้เชี่ยวชาญจริงๆที่รู้อุปกรณ์ตัวนั้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่จริงๆช่างบ้านเราเก่งทุกคนแหละครับแต่ปัญหาคือวัสดุที่ลูกค้าเลือกมาหรือว่าวัสดุที่เขาซื้อมาเนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อใน
อ๋อ อืม
Lazada ใน Shopee อะไรต่างๆเนี่ยมาเนี่ยคือ
บางทีลูกค้าไปเลือกกันมาเองแล้วก็มาให้ช่างจัดถูกป่ะ
ใช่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 คือช่างเขาต้องทำตามงบอ่ะเข้าใจไหมครับลูกค้าบอกมีงบเท่านี้
อืม
มันก็ต้องตัดแบบนี้แหละ
อืมอืมอืม
ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่การสื่อสารระหว่างช่างกับลูกค้าว่าคุณจะเข้าใจแค่ไหน คุณต้องยอมรับว่าคุณจ่ายเงินแค่นี้คุณก็ได้คุณภาพเท่านี้นะคุณภาพก็ได้แค่นี้แหละ มันไม่มีทางได้มากกว่านี้หรอก ใช่ไหมครับ
นี่ถือว่าเป็นความรู้ที่แบบโมอย่างไรได้คุณภาพทำให้รถได้ตามที่คุณต้องการ
ใช่ครับ
แล้วรถไม่พัง
ใช่
นี่คือหลักการนะคะสัปดาห์นี้เวลาไม่พอพี่เจี๊ยบเดี๋ยวเราไปต่อสัปดาห์หน้า
ครับ ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะข้อดีของผู้เชี่ยวชาญที่เราเอามาให้คุยกับคุณผู้ชมนะคะเรื่องของการโมรถใครบอกว่ารถ automatic Yamaha โมแล้วเสียมาดูกันแต่เราตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ถ้าเราหัวใจเดียวกัน